ช่องวันปล่อยโปสเตอร์ ทิชา ใบเฟิร์น พีชลูกเกด งานนี้มันแน่ เตรียมพบกับความมันที่รวมทุกความพรีเมียมมาไว้ด้วยกันกับซีรีส์ ทิชา แนวเมโลดราม่าทางช่องวัน 31 อีกหนึ่งคอนเทนต์ส่งท้ายปีสุด fierce จาก oneD Original ที่เต็มไปด้วยพลังการแสดงสุดเข้มข้น ชนิดตาต่อตาฟันต่อฟันโดยฝีมือการเขียนบทของเจี๊ยบวัฒนาวีรยวัฒนะ เนปาลี นักเขียนบทมือรางวัลและกูเอกสิทธิ์ตระกูลเกษมสุข ผู้กำกับมือรางวัลที่มาร่วมระเบิดความสนุกแบบไร้ขีดจำกัดรอชมฝีมือฉบับ ตัวแม่ ปะทะ ตัวมัม และแรงกระแทกจากตัวแดดไว้ได้เลยสมราคานักแสดงมือรางวัลแน่นอน ล่าสุดปล่อยโปสเตอร์ของ3นักแสดง อย่าง ใบเฟิร์นพีชลูกเกดออกมาอุ่นเครื่องบอกเลยว่างานนี้มันแน่ เมื่อความเป็นคนถูกเหยียบย่ำนำมาซึ่งการแก้แค้นทวงคืน ความเท่าเทียม บาดแผลที่รอวันเอาคืนครั้งนี้จะต้องแลกด้วยอะไรมาร่วมส่งแรงกายแรงใจให้กับทิชา ได้ทุกวันจันทร์อังคารเวลา 20:30 น.ทางช่องวัน 31 เริ่มตอนแรกวันจันทร์ที่วันที่ 25 พฤศจิกายนนี้